Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
สวย มาก
La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aucielo นะคะ ตอนนี้อันอยู่ในห้องครัวเนาะ เช้านี้จะทำแพนเค้ก ก็มันเป็นกล้วยที่แบบใกล้จะโดนโยนทิ้งแล้ว แต่เราลองปอกดูข้างในมันยังได้อยู่นะคะ ยังเนื้อนวลขาวอยู่ ก็เลยจะทำแพนเค้กกล้วยหอม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอันก็จะไปเรียนภาษาเยอรมันนะคะ อันเรียนภาษาเยอรมัน B zwei จบไปแล้วนะกับ V H S แล้วก็จะเรียนซ้ำอีกรอบนึง แต่ว่าเป็น für Beruf เนาะ เพราะเรารู้สึกว่าแบบเออเราอยากได้แบบ skill ด้านนี้เพิ่มขึ้นแบบด้านการทำงานอะไรเงี้ย แล้วก็พูดให้มีความมั่นใจมากขึ้น ก็ B zwei คอร์สที่ผ่านมามันก็เริ่มเรารู้สึกภาษาเยอรมันเราดีขึ้นมากแล้ว แต่เราอยากให้แบบมีความมั่นใจแล้วก็คิดเร็วมากกว่านี้แบบเวลาพูดแล้วแบบอืม ก็เลยจะเรียนต่อนะคะ ก็มาอัปเดตค่ะว่าแบบช่วงนี้อันทำอะไร อันเป็นนักเรียนอยู่นะคะ แล้วก็ทำยูทูบเบอร์มาโชว์ชีวิตการใช้ชีวิตในเยอรมันกับเพื่อนๆนะคะ เฮ้ยอ่านแบบย่อตัว โอเค เราก็ยืนได้เนาะ แต่ว่ารู้สึกมันเสยใต้คาง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบเทศกาลคริสต์มาสนะคะทุกคน ดูสิว สิวขึ้นบึมบัมมาก เพราะว่าแบบเออเราก็จะมีแบบ Advent Calendar ใช่ไหม แล้วมันเป็นช็อกโกแลต แล้วก็แกะช็อกโกแลตกินทุกวันนะคะ รวมถึงช่วงเนี้ยพี่สาวของสามีเขาแบบทำคุกกี้ แล้วแบบมีคุกกี้ให้กินเยอะมากเกือบทุกวัน เออเราก็แบบกินแล้วก็ดื่มกลูไวน์ซึ่งน้ำตาลเยอะมาก ทุกอย่างมันมาออกที่หน้าหมดเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวคิดว่ามกราเราคงจะแบบ อืม stay more healthy นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้เราจะทำแพนเค้ก แล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตหลังจากที่เรียนเสร็จ ทุกคนคะมันอร่อยมาก อืม ข้างในแบบนุ่มๆ เราใส่ <laughs> มันเป็นลงมา
<laughs>
เราใส่กล้วยที่เราโชว์นะคะ แล้วก็ มีซินนามอนหรือว่าอบเชยลงไป แล้วก็ใช้ brown sugar อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะใส่ recipe ลงไปให้เพื่อนๆดูนะคะ Bro, Bronito, come here. สวัสดีเช้าวันถัดมานะคะ ก็เมื่อวานอั๋นไม่ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หลังจากทานมื้อเช้าเสร็จก็นั่งเรียนภาษาเยอรมัน แล้วเมื่อวานคุณพ่อสามีกับพี่สาวของสามีเขาทำอาหารนะคะ เราสองคนก็เลยไม่ได้ทำอาหาร ทีนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะคะ ก็มาเป็น เช้าวันถัดมาวันตอนนี้อั๋นกับสามีกำลัง <laughs> เดินไปพูดไปเหนื่อยมากอะทุกคน ตอนนี้อั๋นกับสามีกำลังจะไป hiking นะคะ เราเดินมาจาก parking space ก็วันนี้อากาศดีมาก อย่างเพื่อนๆเห็นท้องฟ้า คือหน้าหนาวที่เยอรมันเนี่ย มันค่อนข้างจะอึมครึมนะคะ แล้ววันไหนถ้าเกิดแดดออกเนี่ย โดยเฉพาะวันหยุดเนาะ คนที่นี่ก็จะออกมาเดินรับแดดนี่สามีดิฉันก็ ชวนดิฉันเข้าป่าค่ะมาเดิน hiking วันนี้ก็เป็นสถานที่ใกล้บ้าน นี่เสื้อแจ็คเก็ตอั๋น ได้มาในวันเกิดนะคะ สามีซื้อให้ อุปกรณ์เดินป่านะคะ คนที่นี่เนี่ยเวลาเขาแบบใส่แจ็คเก็ตในฤดูหนาวเนาะ เขาจะใส่สีแบบ สีดำ สีอึมครึม แต่สำหรับอั๋นนะถ้าเกิดเป็นแจ็คเก็ตสำหรับ เล่นกีฬาหรือว่าแบบเป็น activity อะไรอย่างเงี้ย outside outdoor อั๋นชอบที่มันสีสันสดใสเนาะ อย่างเช่นเราไปเดินป่าแล้วเราหลงป่าใช่ไหมทุกคน เฮลิคอปเตอร์ก็จะเห็นเราง่ายๆนะคะว่าเราใส่เสื้อสีนี้ <laughs> แจ็คเก็ตสีนี้ อั๋นจะหยุดถ่ายไปพูดไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดินเขาขึ้นเขาเราพูดไปเรื่อยๆอ่ะ มันเหนื่อยมาก เราก็จะโชว์วิวระหว่างทางให้เพื่อนๆดูแทนนะคะ
I see why a road is a hazard in the glowing light,
Ja. แล
contrast in
้ ว
Finish แล้ว
between us. I see why your mom says you're hard-headed, As you dim the night with a cruel goodbye. Baby, what is this?
เริ่มร้อนแล้วค่ะทุก คนเลยถอดหมวกออก
I've got your gift wrapped in your old eyes on our Christmas list and in my heart. I guess love only goes so far. I stopped the car, you stopped the last thing I had going for me here. Merry Christmas, screw your New Year. My mistake, I thought my love was the only one to decorate your heart. What a lie, what a sad
ว้าวเพื่อนๆว้าวมาก
one. Was it fake?
สวยมาก
The kisses, the big plans.
ทาดา
Well, it's been great. You're ruining everything, everything. What is this? I've got your gift wrapped in your old eyes on my Christmas list and in my heart. I guess love only goes so far. I stopped the car,
ตอนนี้เรามาถึงยอดเขาที่เราเดินแล้วนะคะ
you stopped the last thing I had going for me here. Merry Christmas,
เห็นไหม
screw your New Year.
โอเคค่ะ เจอกันที่บ้าน Hello, I'm bored of you sleepy. อีอ๋อย Bro? Uh, I also
เฮ้ย
Oliver? Oliver?
สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตอนนี้อันกลับมาถึงบ้านแล้วไม่ได้ถ่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตให้ดูนะคะ แล้วก็ อ่าวันนี้เราจะทำซุกี้อันอยากกินซุกี้มากแล้วอันก็หมักหมูทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนเช้าก่อนที่เราจะออกไป hiking นะคะ เอออันจะบอกทุกคนว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างตอนที่เราเดินกลับจาก hiking นะคะ อันลืมเคสกล้องเอาไว้บนยอดเขา แล้วเราเดินใกล้จะถึงลานจอดรถแล้ว แม่เจ้า เหมือนกับเรา เดินเขาแบบ double hiking เหนื่อยมาก เราคิดในใจแบบเออตายแล้วสามีฉันแบบโวยแน่ ไม่ค่ะ เขา เขาเงียบ แล้วเขาก็ keep walking แต่ดิฉันก็คิดในใจแล้วนะว่าแบบเขาอาจจะแบบหืออ่านเธอลืมกล้อง อะไรอย่างเงี้ยในใจอันคิดว่านะ แต่เออ แต่พอใกล้จะถึงยอดเขาเขาก็แบบคุยร่าเริงปกติแล้วเขาก็บอกว่าอันครั้งหน้าน่ะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะแบบมันเหนื่อยมากถ้าเกิดเราไปยอดเขาที่มันสูงกว่าเนี้ยตายตายแน่ๆ เออ โอเคค่ะ ก็นั่นแหละก็จะ บอกว่าเราอะลืมเคสกล้องแต่ก็ดีที่ <chuckles> สามีไม่ได้เอ่อ โวยวายหรือว่าโกรธอะไรขนาดนั้นนะคะ เขาแค่แบบแค่บอกเราว่าแบบครั้งถัดไปอะอย่าลืมอย่างงี้อีกนะ เพราะว่า บลา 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 นะคะ ถ้าเกิดไปเที่ยวที่ไหนไกลๆหรือแบบเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้เนี่ย มันจะเสียเวลาเนาะ เราก็อาจจะต้องซื้อเคสกล้องใหม่ ราคาก็ไม่ถูกนะคะ มันอาจจะประมาณห้าสิบกว่ายูโรไหม เออ แต่อ่ะก็คือมันไม่ถูกนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวไปทำอาหารกันดีกว่านะคะ Maybe who Merry Christmas, baby. Yes, yes, yes. Should be more half or like that fine. Do you think when it's big, everyone can put in the mouth?
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you.